เรื่องราวของ Yamaha TRX850 ความฝันของ Super Twin ได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อของ Yamaha TRX850 แต่รู้หรือไม่ว่า นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ถือเป็นต้นกำเนิดของเครื่องยนต์ Parallel Twin 750 องศา crankface อันโด่งดังของ Yamaha เรื่องราวของมันน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับ จุดเริ่มต้นจากทะเลทรายสู่ท้องถนน ในช่วงยุค 90 Yamaha มีความฝันที่จะสร้างรถมอเตอร์ไซค์ Super Twin ที่ทรงพลัง แรงบันดาลใจสำคัญจาก TDM 850 ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อสู้ศึกปารีสดาการ์โรยัลในทะเลทรายอันโหดร้าย การแข่งขันแรลลี่ต้องใช้แรงฉุดลากสูงมาก บนพื้นทะเลทรายทำให้ทีมวิศวกรค้นพบว่า เครื่องยนต์ twin มีข้อดีเหนือกว่าเครื่องยนต์สูบเดียว และแนวคิดนี้เองก็นำไปสู่การพัฒนาเครื่องยนต์สำหรับรถสปอร์ตบนท้องถนนในเวลาต่อมา หัวใจที่แตกต่าง เครื่องยนต์ 750 องศา หัวใจของ TRX 850 คือเครื่องยนต์ Parallel Twin ที่มีมุมเพลาข้อเหวี่ยง 750 องศา crankface ซึ่งถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อเพิ่มการยึดเกาะ และการควบคุมรถที่ดีที่สุด เสียง และแรงบิดที่ไม่สม่ำเสมอของเครื่องยนต์ 750 องศา กลายเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวทำให้ผู้ขับขี่